517มาแล้วนะครับ ก็มาถึงแถวๆผมถ่ายนี่ 17:28 นาทีเลยนะ แต่เห็นไฟเขียวๆนั่นน่าจะมี556ออกบ้านแฮดมาแล้วนะ น่าจะไปสวนกันแถวๆกลางตอนนะกลางตอน บ้านไผ่บ้านแฮดนะ วันนี้ก็มาแต่ถังกลมล้วนๆเลยนะ ไอ้517นะฮะ ไปแล้วครับ517นะฮะก็เดี๋ยวรอ556อีกขบวนหนึ่งนะ เพราะว่าเมื่อเช้าไม่ได้ถ่ายตอง5นะเพราะว่ามาดึกนะฮะ <laughs> อันนี้เขาก็กำลังสูบน้ำนะแต่ว่ายังไม่แห้งเลยนะ เพราะว่ามันท่อ เครื่องสูบมันน้อยนะ สูบตั้งแต่เมื่อเช้านะ ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะ